ยอดขายรถยนต์ในออสเตรเลีย เดือนพฤศจิกายนปี 2020 จากสภาอุตสาหกรรมยานยนต์ มียอดขายทั้งสิ้น 95,205 คัน เพิ่มขึ้น 12.4% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว แม้จะมีสัญญาณบวกจากการระบาดโควิด -19 แต่การฟื้นตัวของตลาดยังคงมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ตามแหล่งข้อมูลในอุตสาหกรรมรถยนต์ใหม่ รายงานว่ายอดขายในเดือนพฤศจิกายน เป็นยอดสั่งจองที่ค้างจากเดือนก่อนๆ ซึ่งค่ายรถพยายามส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้มากขึ้นนั่นเอง สำหรับในกลุ่มตลาดปิกอัพ ถือว่ามีการแข่งขันกันสนุกใช้ได้ครับ จากโมเดลที่มีความสดใหม่หลายค่าย ทั้ง All New Isuzu D-Max All New Mazda BT-50 รวมถึง Toyota Hilux Mini Change ด้วยเช่นกัน ซึ่งการมาของ D-Max โฉมใหม่ เรียกว่าได้รับความสนใจมากทีเดียวครับ เนื่องจากติด1ใน 10 อันดับ รถยนต์ที่ขายดีที่สุดในออสเตรเลีย เดือนพฤศจิกายน และติด1ใน 3 ของกระบะขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อ ยอดขายปิกอัพอันดับ1ยังคงเป็น Toyota Hilux 5,038 คัน อันดับ 2 Ford Ranger 4,260 คัน อันดับ 3 Isuzu D-Max 2,095 คัน อันดับ 4 Mitsubishi Triton 1,535 คัน อันดับ 5 Nissan Navara 1,006 คัน อันดับ 6 LDVT 60 871 คัน อันดับ 7 Mazda BT 50 712 คัน อันดับ 8 Volkswagen Amarok 377 คัน อันดับ 9 Mercedes-Benz X-Class 228 คัน อันดับ 10 Great Wall Street 206 คัน และอันดับ 11 Holden Colorado 88 คัน สำหรับปิกอัพขับเคลื่อน2ล้อ ยอดขายอันดับ 1 ได้แก่ Toyota Hilux 1,184 คัน อันดับ 2 Isuzu D-Max 562 คัน และอันดับ 3 Ford Ranger 431 คัน ปิกอัพขับเคลื่อน4ล้อ อันดับ 1 Toyota Hilux 3,854 คัน อันดับ 2 Ford Ranger 3,829 คัน และอันดับ 3 Isuzu D-Max 1,533 คัน